แค่เกิดการต่างวัยมันจะไม่เข้าใจกันเลยเหรอวะ สวัสดีทุกคนครับนี่เข้าสู่รายการบ่นเก่งผมเก่งมานั่งบ่นครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของปัญหาแห่งการเข้ากันได้ในบนโลกนี้นั่นก็คือ generation gap นะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องนั้น คุณต้องรู้ก่อนว่า generation gap คืออะไร คือ generation gap ความอธิบายง่ายที่สุดก็คือ ช่องว่างระหว่างวัย มันคือแปลมาเลยอะมันคือว่าการที่คนในช่วงยุคสมัยหนึ่งกับคนในอีกช่วงยุคสมัยหนึ่งที่มันมีความห่างของเลขปีเนี่ยที่มันห่างมากพอเนี่ยมันจะทำให้เกิดช่องว่างอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจ เพราะว่าทั้งสองฝั่งอ่ะอยู่ในช่วงยุคสมัยที่ต่างกัน อาจจะเจออะไรที่ต่างกัน เจอเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่เหมือนกัน วัยหนึ่งเคยเจออีกวัยหนึ่งไม่เคยเจออะไรอย่างนั้นน่ะ ซึ่งผมขอยืมภาพนะครับจากในเน็ตเพื่ออธิบายว่าแต่ละเจนเขาเป็นยังไง ซึ่งเราก็จะมีฮะ Baby Boomer ใช่ไหมก็เป็นช่วงที่มีการเกิดเยอะ มี Gen X Gen Y Gen Z แล้วก็มี Gen Alpha นะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้ที่เลขปีเกิดนะครับ หรือถ้าใครดูช่วงอายุจากภาพที่ผมเอามาให้บวก 4 นะครับ โดยประมาณ ทีนี้เนี่ยที่เรามาคุยเนี่ยเพราะว่าพอดีไปเห็นข่าวจากทาง The Standard นะครับ ในหมวดหมู่ The Standard Wealth เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เขาเขียนจั่วหัวไว้นะฮะว่า Gen Z เปราะบางเกินไป 70% บริษัทสหรัฐผิดหวังกับประดิษฐ์จบใหม่ ทำงานไม่ได้ 60% เลิกจ้างใน 1 ปีข่าวถ้ามันเป็นข่าวมันไอ้นี่อยู่แล้ว มันต้องจั่วแรงๆนิดนึง เพื่อแบบได้แคชใช่ไหมได้กูแล้วเนี่ย คือผมนะถ้าคุณเทียบดูจากตารางนะ ผมว่าอยู่ในช่วง Gen Z พอดี ซึ่งทำไมมันถึงมีข่าวแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่า Gen Z เนี่ยก็จะอายุประมาณ 24 25 เป็นต้นไปแล้ว จนกระทั่งถึงสุดเพดานของ Gen นะ ก็เท่ากับว่าเป็นวัยที่จบจากมหาลัยแล้วก็เริ่มเข้าทำงาน ซึ่งไม่ใช่ผม กูอยู่ Gen Z ใช่ แต่กูไม่ได้เข้าทำงาน ทีนี้เนี่ยเรื่องปัญหาภายในองค์กรกับเรื่องของการเจนแกปในองค์กรอ่ะมันมีเยอะใช่ไหมเราก็จะได้ยินข่าวผลสำรวจ หรือแบบอาจจะมีแบบคนที่เป็นแบบอาจจะเป็นผู้น้อย หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ในองค์กรเนี่ยก็ออกมาพูดแสดงแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับอีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่คนละเจนกัน ซึ่ง การที่ เราได้เห็นมุมมองตรงนี้แสดงว่าgeneration gap มันมีจริงว่ะแล้ว ทำไมเราถึงไม่เข้าใจกันเสียทีว่า เราต้องการอะไร อันนี้ไม่ได้เป็นเชิงที่ว่าผมจะมาตอบอะไรแค่ทีเดียวนะคือ มันก็เป็นเหมือนกับการถามคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพอมีคำตอบให้กับคำถาม ที่อาจจะโผล่มาในคลิปนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าขอคลิปนี้คลิปหนึ่งคุณช่วยเม้นบอกด้วยนะครับว่าคุณเป็นคนเจนไหน Gen Z Gen Y Gen X หรือว่าเป็น Boomer หรือว่าอยู่ Alpha เลยคือ อย่าว่าแต่ว่า Boomer มอง Z มอง Y หรือว่า X มอง Z อะไรเงี้ย คือ แค่ Z มองกับ Alpha เนี่ยตอนนี้คือ Alpha นี่คือกับ แกโดดเด่นมากเลยนะ ในเชิงทางด้านการใช้ภาษาหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็เยอะอย่าง ทางฝั่งวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยเขาก็จะแบบมีวิวัฒนาการเหนือมนุษย์ทั้งโลกไปก่อนนะฮะ เพราะว่าคนมันเยอะหรือว่าไม่รู้อะไรหรือว่าประเทศเขาโคตรจะเสรี หรือยังไงนะ ก็จะมีการพัฒนาไปตาม ที่ใจเขาต้องการนะอย่างรวดเร็วซึ่งก็ เห็นได้ เยอะในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่า Gen Alpha เนี่ยเขาว่าเป็น gen ที่เกิดมามีอินเทอร์เน็ตที่ดีแล้วแล้วก็ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายมากๆตั้งแต่ยังเล็ก ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับอีนี่ Gen Z ได้โทรศัพท์เครื่องแรกก็ตอน น่าจะช่วงป.ปลายป.4 ป.5 ป.6 สักป.หนึ่งอะแต่ถ้าแม่นๆจำแม่นๆคือได้ตอนป.6 เด็กตอนนี้แหละฮะ คุณทุกคนครับคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าคุณเห็นเด็กอายุน้อยที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็นอายุกี่ปีที่มีโทรศัพท์ใช้เป็นของตัวเองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมานั่งดูนะครับว่า อายุเฉลี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาก็มีโทรศัพท์กันเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็โทรศัพท์ดีๆด้วย จะเรียกว่าอิจฉาไหมก็ใช่มั้งแต่ ในอีกมุมนึงเราก็รู้สึกเป็นห่วงว่า มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาไหม หรือเปล่า บางทีมันแบบอาจจะมีความจำเป็นเพราะเด็กสมัยนี้เขาอาจจะแบบ เรียนรู้การใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อพ่อแม่ใช่ไหมแต่ว่า โทรศัพท์มันก็ไม่ได้ทำได้แค่โทรอย่างเดียวไง มันทำอย่างอื่นได้อีกก็เลยมีคิดสงสัย นิดนึงว่าเอ๊ะมันเร็วไปสำหรับเด็กๆหรือไม่นะประเด็นสำคัญที่ ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือ เราควรจะทำยังไงเพื่อเราจะได้เข้าใจกัน คือจากที่คุณฟังในคลิปผมเห็นไหมคุณก็จะเห็นว่าผมบางทีผมก็จะไม่เข้าใจ Gen Alpha เหมือนกันว่าเอ้ยพวกแก เร็วขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ในอีกเชิงหนึ่งอ่ะคือคนที่อยู่เหนือเราขึ้นไปก็ตั้งแต่ Boomer ไปBoomer ยังมีชีวิตอยู่อยู่ในช่วงยุคนี้นะฮะ Boomer X Y Z Z Z บางที Z กันเองก็มีความไม่เข้าใจบ้างแต่ว่าพอเห็น Y เราจะรู้สึกว่าเราเข้าใจเขาเราว่า เพราะฉันอะ ถ้าที่เทียบปีก็เกือบจะ Y ไหมเราก็เห็นอยู่อ่ะเราพอแบบเราใกล้ๆ Y แล้วจะมีความเข้าใจนิดนึงนะแต่ว่า ทำไมกับคนอื่นเรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่เข้าใจล่ะ ว่าเขาคิดยังไง มันมีปฏิสัมพันธ์ กับเจนอื่นได้ยากขึ้นแล้วกับผมที่เป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์โลกได้ ยากอยู่แล้วก็เลยยิ่งยากขึ้นไปอีกเพราะนั้น มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดเห็นกันหน่อยครับว่าเราจะทำกันยังไงดี มีอะไร ที่พอจะช่วยทำให้เราเข้าใจคนเจนอื่นได้ไหม ไม่ว่าจะเป็น Z เข้าใจคนอื่นคุณเข้าใจคนอื่น หรือว่าจะอยากให้คนอื่นเข้าใจเราก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้ ไม่มีคำตอบอะไรเลยนะฮะ มีเป็นเพียงแค่พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น ขอให้แสดงอย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ วงเล็บมาด้วยนะครับว่าคุณเป็นคนเจนอะไรเราจะได้แบบว่า ด่าตอนถูกตัว <laughs> หยอกหยอก เราจะได้เข้าใจไงว่าคุณเป็นตัวแทนจากเจนไหนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบความคิดเห็นจริงๆเพราะเรื่องความคิดเห็นเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของปัจเจกเป็นแต่ละบุคคลเพราะว่าสมองก็แยกกันถูกไหมสมองไม่ได้ผลิตล็อตเดียวกันในช่วง ปีเดียวกันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่รถยนต์หรือมันไม่ใช่สินค้ามันถูกสร้างขึ้นมาแบบแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นความนึกคิดมันก็จะไม่เหมือนเดิม ก็เป็นเรื่องปัจเจกด้วยแล้วก็ผมเชื่อว่าคนในช่วงอายุใกล้ๆกันจะคิดเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมองดูกันนะครับว่าในช่องคอมเมนต์จะเป็นไปในทางเดียวกันไหมสำหรับคนเจนเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ เหมือนทำคลิปให้มันมีลง ไม่มีสาระ ก็ตามชื่อรายการครับว่ามานั่งบ่น วันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับแล้วก็ติดตามโซเชียลด้วยนะทั้ง Twitch Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเวลามีคลิปใหม่ก็จะไปลงที่นั่น ไปแจ้งนะครับไม่ใช่ไปลงที่นี่ที่ YouTube นะครับ แต่ไปแจ้งที่นู่นด้วยนะ หรือใครจะขี้เกียจไปตามหลายที่ก็แค่กดกระดิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็แจ้งเตือนผ่าน push notification ในมือถือเองแหละ แล้วก็ขอบคุณ Watch Time ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับเราไม่ได้อะไรเลยนะ นอกจากว่าเดี๋ยวจะไปสนุกกันต่อในช่องคอมเมนต์นะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มานั่งดูกันวันนี้ก็หมดเรื่องบ่นเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าค่อย มาบ่นใหม่ ชัดเจนแล้วนะครับว่ารายการนี้แม่งทุกวันจันทร์แน่ๆมันเหมือนลงเพื่อให้มีอะไร ลงอ่ะ เดี๋ยว คลิปยาวแล้วมันไม่เกี่ยวกับเจนแก๊ปเดี๋ยวกูมาบ่นเรื่องนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับจนกว่าจะมีเรื่องบ่นครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ